เมื่อครั้งที่พระอุโบสถ พระวิหาร และกุฏิเสนาสนะ วัดราชบูรณะราชวรวิหาร ได้รับความเสียหายจากการระเบิดในช่วงสงคราม คณะสังฆมนตรีและคณะรัฐมนตรีได้มีมติให้ยุบวัด จึงมีการอัญเชิญพระพุทธรูปที่พระระเบียงจำนวน 162 องค์ ไปประดิษฐานที่วัดตามหัวเมือง หลังสงครามสงบจึงมีการบูรณปฏิสังขรณ์วัดอีกครั้ง โดยให้ศาสตราจารย์หลวงวิศาลศิลปกรรม เชื้อปัทมจินดา เป็นผู้ออกแบบ ในวันที่ 9 มีนาคม พุทธศักราช 2503 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินทรงยกช่อฟ้า และเททองหล่อพระประธาน ที่อยู่ในพระอุโบสถของวัดราชบูรณะราชวรวิหารในปัจจุบัน กรุง